สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน ยายอ๋อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาตามีดกับตาที่ไปหามาบัดนี้นะ ยายใส่กับยายอ๋อยก็สิมาแบ่งกันได้บัดนี้นั่นนะไว้แต่กินแลงมาเบิ่งนำกันค่ะ เบิ่ง อู้ได้หลายเนาะได้หลายได้หลาย กินแลงปลาเข็งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะปลาขาวปลาเข็ง ปลาดุกก็มี เห็นนะกินแลงแล้วยายอ๋อยมื้อนี้ มาเด้อมาเด้อมาแบ่งนำยายอ๋อยได้อไผสิมาแบ่งนำยายอ๋อยไปกินก็ได้ เอาแบ่งกันกับยายไส้สองคนนี่ล่ะวันนี้นั่นเอาให้ยายไส้เป็นคนแบ่ง อ้าวแบ่งแบ่ง
แล้วล่ะบ่
เอาเลยเอาเลยแบ่ง คุณน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆสดๆเลยเด้อนี่นะคะ สดเป็นตะนาย คันใดเครื่องกะละมังก็สิเป็นตะขายอยู่อันนี้มันบ่ได้เพราะเครื่องกะละมังได้เพราะกินแรง โอ้ถิ่มแห้งแท้
เอ้ากะละมังมันดังถึงเนาะ
<laughs> บางคนแบ่ง คนแบ่งยายไส้ยายไส้ เด้อมาเด้อปลาสดๆกะปลากำลังมันเห็นได้กินก็แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บยายเอ้ยรถใกล้สิแตกแล้วนี่นะกินแซ่บคักหลาย ย่างไปใส่คนก็หัวขวนอ้วน กินแซ่บ ได้ปลาดุก แก้วหนึ่ง ได้ปลารดสองตัวปลาดุกสามตัว สายนั่นเป็นปลาเค็งกับปลาขาวพวกนี้นี่แบ่งมาแล้วนั่น โอ้กำลัง แบ่งแบ่ง แบ่งกันกินแลง บ่มีปลาก็คืดอยากบ่ได้ไปหาดะมือส่งเงินก็โอ้ย คืดอยาก แม่บ่นี่นะพุ่นน่ะ ปลาดุกก็พอดีป่น สิได้สี่ตัวก็บ่ได้น้อยได้สามตัวผู้ใดตัวน้อยก็เอาไปซะแล้ว
บ่รถ
เออได้สี่ตัวพอดีปลาดุกนั่นนะโอ้ยได้สี่ตัว ได้สี่ตัวตัวน้อยก็มาใส่ตัวมันใหญ่นี่ตัวใหญ่ก็ไปใส่ตัวมันน้อยน่ะ เออโอ้ได้สี่พอดีปลารดได้สองเด้เออ
กระปั่นนะดิ
อืมอืมปลาเข็งปลาเข็งใหญ่แฮงแซ่บเด้อแกงใส่หยังก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ส้มคือกันล่ะมันแซ่บผสมก็แซ่บสมหน่อไม้ก็หน่อไม้ส้มก็แซ่บ มันเป็นนำคนกินแซ่บหรือมัน หน่อไม้ส้มกับปลาแซ่บก็บ่จัก
อืม
ปลากระแยงได้จักตัวนะ ปลาแยงตัวเดียว ปลาคอได้สองตัวพอดีนี่ตัวหนึ่ง เอามึงเอาไหมเอาโลดไปคุณ
ไปยังไง กูทีมให้มึงละ เอาจักจะเอาตัวใดได้เอาตัวใด
อืมปลากระพองเอามาให้กูก็ได้ขนมเอากูสิเฮ็ดแห้ง
อืม
เฮ็ดแห้งมันแซ่บเลยปลาเค็งมันก็เลือกเอาละตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ
มันเบิดเลยดิ
เลือกเอาตัวใหญ่ๆตัวน้อยไว้ให้กู สิเฮ็ดแห้งนี่ตัวนึงเอาเลยมึงตัวใหญ่ๆอ่ะ
มึงเอาตัวใด
กูเสียซุมันหน่อยนี่เออ
แต่ละมังมึงเอาตัวนั้นบอก
เออกูเอานี่ก็ได้นี่เออ
พอละ
เอาอีกตัวนึง
พอแล้ว
อืออือ
เอาเลยมึงนะ
ยายก็สิคั่ว
ไปแบบนี้ทำงาน
แล้วก็เฮ็ดกินแลงแล้วก็เฮ็ดแห้งเด้อค่ะวันนี้น่ะนะ
ทำงานมึงแบบนี้นะ โอ้กูมือก่อน
เดี๋ยวสิได้คั่วปลาวันนี้นะ
กูลืมพามึงเบิ่ง
ปลานี่ค่ะนี่ คั่วไว้ถ้าแกง นี่ อ่ะ นี่แต่ตัวเป็นแต่แสบสุดแล้วเบิ่งนี่ อืมแต่สอนเนาะ คั่วแล้วแล้วนี่ก็ได้ยายก็สิมา เอือบมามักไว้ไว้ถ้าตากแห้ง ตากแห้งไว้ถ้ากินมื้อรุ่นพุ่นละมื้อใดบ่มีแนวกินก็มาทอดกิน กินยามใดก็แซ่บยามนั้นกินปลาน่ะ เป็นอาหารอย่างอื่นก็สิกินเลี่ยงมื้อกันบ่ดอกปลามันเฮ็ดได้หลายอย่าง เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ฝากแหน่เด้อฝากยายอ๋อยแหน่ เฮ็ดผิดผิดถูกถูก ให้เขาหัวเราะอยู่นี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดแนวใดมันปึก ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ยายก็สิ มักแล้วแหละยายก็สิเอาไว้ทาตากมื้ออื่น ตากมื้ออื่นยังสิมีแดดมื้อนี้มันบดแล้วมื้อนี้ค่ำแล้ว แนวใดดอกว่ามื้ออื่นก็ได้เพิ่นว่าพายุสิเข้า อันนี้เป็นแนวใด บ่ทันได้เบิดอยู่เพิ่นน่ะพายุสิมาอีกอยู่เพิ่นน่ะโอ้ย ตะลิโตนเศร้าไร่เศร้านาเนาะพี่น้องเนาะ จักละเป็นแนวใดเข้าก็ได้ พายุเข้ามาก็ล่มระเนระนาด สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วเด้อค่ะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ยายคิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ